กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง พระอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรในการดูลักษณะของนักการเมือง เพื่อให้พวกเราได้ใช้เป็นแนวทางในการคัดเลือกนักการเมืองที่ดี เข้ามาเป็นตัวแทนในการบริหารประเทศคะ
นักการเมืองในอุดมคติตามทัศนะของพระพุทธศาสนาควรจะมีลักษณะสิบประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง บำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ สอง สุจริตใจกายวาจา สาม อุทิศชีวาเพื่อปวงชน สี่ ปฏิบัติตนซื่อสัตย์โปร่งใส ห้า ชนะใจด้วยความอ่อนโยน หก ฝึกตนมิให้ลุ่มหลง เจ็ด อารมณ์มั่นคงไม่โกรธา แปด งดวิหิงสาความรุนแรง เก้า เข้มแข็งด้วยขันติ และสิบ มิปฏิบัติการใดๆให้คลาดธรรม ถ้าเราเลือกนักการเมืองที่มีคุณสมบัติสิบประการนี้เมื่อไหร่ การเมืองไทยก็จะพัฒนากันเมื่อนั้น คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ จะเลือกนักการเมืองทั้งทีต้องเลือกนักการเมืองน้ำดีเข้าสภา
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ